ก๋วยจั๊บน้ำใสตอกโลงผีวัดสระเกศเรียนสูตรจากต้นตำรับเลยจากตอกโลงผีเรียนสูตรตัวต่อตัวคนเฒ่าคนแก่เขาสอนบอกวิชาให้เคล็ดลับให้เรียนมาแล้วก็มาสอนภรรยาให้ลองชิมลองอะไรเขาก็บอกว่าใช้ได้ก็ให้ขายลูกค้าได้รับประทาน ตอกโลงผีเมื่อก่อนปากซอยก็จะมีทำโลงศพทำหีบศพโลงไม้ทำกึ่งไม้ทำไม้ประกอบไม้สมัยก่อนในซอยส่วนมากจะเป็นคนจีนที่มาประกอบธุรกิจตรงนั้นใกล้วัดสระเกศเดินทะลุหน้าหลังได้นะครับในซอยนั้นก็ทะลุวัดสระเกศได้เลยเข้าออกเข้าออกนี่แหละคือซอยชุมชนตอกโลงผี เหตุผลที่ชื่อตอกโลงผีสมัยก่อนได้มีโรคระบาดชื่อว่าอหิวาตกโรคชาวบ้านก็ไม่รู้จะเอาศพคนเสียชีวิตไปไว้ที่ไหนทิ้งเพราะมันเป็นโรคระบาดอหิวาตกโรคไปที่ไหนใครก็ไม่รับก็เอามาทิ้ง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 ในซอยนั้นนะมาทิ้งไว้ข้างในเป็นสุสานเป็นที่เก็บศพเป็นโกดังของวัดสระเกศเข้าออกเข้าออกเข้าออกเป็นตำนานก็เลยมีชื่อว่าตอกโลงผี ตอกโลงผี เป็นชุมชนเก่าแก่ผมคุ้นเคยกับละแวกนี้มากมีเพื่อนมีฝูงอยู่เยอะมีอาหารการกินที่อร่อย สมัยเก่านะครับผมก็ไปนั่งกินไปชิมก๋วยจั๊บน้ำใสอร่อยน้ำใสเลือดนิ่มๆไปบ่อยมากนะครับเช้าเย็นเช้าเย็น เป็นร้านธรรมดาธรรมดาเล็กๆประตูไม้เก่าๆที่มีคนแก่คนจีนสองคนผัวเมียขายอยู่หน้าร้านเหมือนอยู่ต่างจังหวัดสมัยก่อนๆขายมาตั้งแต่ผมเด็กๆเลยประมาณสักสี่สิบปีแล้วเราก็นับถือเพราะเขาเห็นผมตั้งแต่เล็กๆได้เรียนรู้สู่การทำทำยังไงเครื่องในถึงไม่มีกลิ่นรสชาติน้ำเป็นยังไงต้องใส่ตำลึงด้วยนะต้มน้ำทำยังไงไม่น้ำไม่ขุ่นศึกษาเรียนรู้ใช้เวลาประมาณปีหน่อยๆปีกว่าๆเป็นสูตรเฉพาะร้านเก่าแก่ของตอกโลงผี น้ำซุปเนี่ยก็ต้องมีเล้งใส่นะเล้งกระดูกหมูเนี่ยครับใส่เยอะๆจะได้หวานรากผักชีตำกระเทียมพริกไทยใส่ลงไปด้วยต้องชิมรสชาติจะต้องมานั่งปรุงเองแล้วก็ชิมเองทุกครั้งก่อนจะเปิดร้านน้ำต้องดูประมาณขนาดนี้ถ้าไปเร่งไฟมากน้ำก็จะขุ่นทำให้รสชาติเปลี่ยนมันมีวิธีการเร่งไฟยังไงขนาดไหนถ้าเดือดแล้วเราจะหลีขนาดไหนต้องร้อนตลอดด้วยนะครับถ้าไม่ร้อนตลอดจบข่าวเลยนะครับใช้ไม่ได้เลยคนรับประทานอันดับแรกคือว่าอยากทานร้อนๆเขาเรียกว่าให้คล่องคอ รสชาติน้ำซุปหวานใสน้ำซุปนี่อย่าให้ข้นนะครับพี่ถ้าข้นแล้วไม่อร่อยน้ำซุปต้องใสอย่ามีกลิ่นเครื่องในลงไปน้ำซุปนะฮะน้ำซุปต้องหวานต้องกลมกล่อมไม่ต้องใส่เครื่องปรุงยังอร่อยกินเปล่าๆลูกค้ายังซดน้ำเกลี้ยงเลยฮะเอียงถ้วยทานเลยฮะโดยส่วนมากนะครับที่มารับประทานจะเป็นอย่างนั้นเรามั่นใจว่าของของเราออกมาให้ลูกค้าทานแต่ละชามอร่อยแน่นอน เครื่องในทุกชนิดนะถ้าล้างไม่ดีหรือไม่มีวิธีในการทำความสะอาดดีจะมีกลิ่นถ้าเราเคี้ยวไปคำนึงเนี่ยคนทานต้มเครื่องในบ่อยๆทานไปนิดเดียวคำเดียวอะบางทีลูกค้าบางท่านสะอึกเลยนะบางที่เครื่องในนี่สำคัญมากนี่ถ้าล้างไม่ดีหรือว่าไม่มีกรรมวิธีในการทำออกมาน้ำร้อนๆที่เราอยากจะซดอยากจะกินเนี่ย เสียรสชาติเลยนะครับ ทานไม่อร่อยและคนจีนสมัยก่อนเขาถือนะนะเรื่องอาหารอาหารการกินเพราะว่าคนจีนเขาบอกว่าทำงานเยอะๆต้องกินดีๆชอบเครื่องในคนชอบกินเครื่องในแล้วก็ชอบน้ำร้อนๆเวลามันร้อนๆทานอร่อยต้มเครื่องในเนี่ย เลือดนิ่มๆเลือดต้องนิ่มๆนะฮะเครื่องในต้องอย่าเหม็นคาวถ้าเหม็นแล้วกินไม่ได้เลยใส่ใบตำลึงเยอะๆใส่เสี่ยงจี้เสี่ยงจี้นิ่มๆใส่หัวใจใส่หมูสับร้อนๆมันจะกินอร่อยคนจีนสมัยก่อนนะฮะเขาชอบต้มเลือดหมูกินกับข้าวทานแล้วอยู่ท้องทำงานได้เยอะ การจะกำจัดกลิ่นเนี่ยนะครับแรกเลยวัตถุดิบของเราต้องสะอาดต้องดีสรรหาของดีๆมาให้ลูกค้าดูแลวัตถุดิบอย่างดีไม่ให้มีกลิ่นซึ่งจีนถ้ามีกลิ่นนี่จบเลยนะขายไม่ได้เลยมาทำให้น้ำซุปเราน้ำต้มเราเสียหมดเลยหมูเราต้องซื้อเจ้าประจำเราไม่ซื้อทั่วไปเดี๋ยวเกิดเอาของไม่ดีมาให้ลูกค้ารับประทานไม่ได้ไม่ได้เราต้องดูแลวัตถุดิบของเราให้สะอาดให้ไม่มีกลิ่น เหมือนกันครับโบราณกับสมัยที่ผมได้เรียนรู้มานี่เหมือนกันผมเรียนรู้มาทุกอย่างน้ำใสเนี่ยเพราะว่าถ้าน้ำขุ่นจะมองแล้วไม่น่าทานเราเรียนสูตรมาคือก๋วยจั๊บน้ำใสต้มเลือดหมูน้ำใสถ้าน้ำขุ่นเนี่ยคนจีนเขาจะบอกว่ามันไม่ใช่แม้กระทั่งใบตำลึงต้องใส่ใบตำลึงด้วยสูตรเหมือนกันเลยครับรับรองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเลยตอนเด็กๆก็รสชาติอย่างนี้เรามาทานดูจะรู้ว่านี่แหละคือก๋วยจั๊บตอกโรงผีวัดสะเกศ ตอนนี้ที่ร้านนั้นรุ่นใหม่คนเขาไม่ทำแล้วนะเขาเพราะว่าการทำเครื่องในเนี่ยแต่จะล้างเสี่ยงจี้ล้างหัวใจเนี่ยมันยากเขาก็เลยไม่อยากทำแล้วก็หมดรุ่นไปเลิกทำไปเลิกเพราะอายุไขเราไปเรียนรู้ได้สูตรมาผมก็เลยเก็บวิชาความรู้ที่ไปเรียนมาสอนให้ครอบครัวสอนให้ลูกสอนให้ภรรยาสืบทอดเจตนารมณ์เป็นวิชาติดตัวไว้ เลยอยากให้คนได้มาลิ้มรสชาติของก๋วยจั๊บน้ำใสแท้ๆสมัยโบราณก๋วยจั๊บน้ำใสสูตรเหมือนต้นตำรับเราจะทำของดีๆทำให้ครอบครัวเรากินทำให้ลูกค้าเรากิน ที่ตั้งร้านปัจจุบันนี้ตอนนี้อยู่ลาดพร้าวห้าสิบห้าตลาดโชคชัยสี่เข้ามาเดินจากปากซอยประมาณสักยี่สิบเก้าคนเดินก็เจอละอยู่หน้าร้านทองเยาวราชตรงกลางตลาดเลยจะเห็นชัดนะมีไฟสว่างๆนะครับ เวลาเปิด สิบโมงเลิกก็ประมาณสักสองทุ่มหยุดวันอาทิตย์นะครับหยุดวันอาทิตย์ก๋วยจั๊บน้ำใสต้มเลือดหมูน้ำใสตอกโรงผีกลางตลาดโชคชัยสี่หน้าร้านทองเยาวราช